สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่มารับชมช่องสุศรีฟาร์ม วันนี้ผมสุศรีวิชากินปวกก็พาเพื่อนๆมาอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ในไลฟ์สไตล์ของผม ปกติผมก็จะลง รูปลงคลิปอยู่ที่ฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนสถานที่มาที่เอ่อที่ทำงานประจำของผมนะครับ ผมก็ เอ่อสไตล์ชีวิตก็วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็จะทำงานอยู่ที่หน่วยงานอันเป็นที่รักหน่วยงานหนึ่งนะครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็จะไปปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ทั่วไปบริหารฟาร์มอยู่ที่สุศรีฟาร์ม วันนี้ในช่วงสถานการณ์โควิด สายอะไรเนี่ย อ๋อสาย สาย power bank แบตจะหมด แล้วก็ ช่วงนี้ ในสถานการณ์โควิดก็ใช้ชีวิตกันอย่างลำบากยากเข็นมากๆเลย ตอนนี้ผมก็ กินข้าวต้องห่อมาเอง หุงเองอะไรเอง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัส ผมกินปลานิลทอดมาเป็นเวลา สามวันครึ่งแล้วสามวันครึ่งแล้ว แล้วก็จะกินต่อไป เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของฟาร์มเราที่สดสะอาดหวานกรอบร่อน แล้วก็ปลอดภัย ทุกอย่างนะครับ มีคุณภาพที่เยี่ยมยอดไม่มีใครบอก ผมบอกเอง ตอนนี้ลูกค้าก็ ต้องการเอ่อ ผลิตภัณฑ์ปลานิลแดดเดียวทอดพร้อมทาน เสาร์ที่นี้ผมก็จะเตรียมตัวไปทำให้ได้ หวังว่าอากาศจะเปิดแดดจะมีนะฮะ ก็ฝาก ลูกค้าทุกท่านที่รอวันรอคืนกัน ผมจะพยายามทำให้ได้ ตอนนี้เราก็ต้องใส่แมสนะครับ ใส่แมสใส่อะไร เพื่อที่จะ ใส่แมสไปเนี่ยไม่ใส่แมสไม่เข้านะ
นี่ไง
ดีมากจ้ะดีมาก
กักตัว
นี่นี่หนึ่งลูกค้านะครับที่ว่าจะติดแหจากเรา แต่ว่า เขาเพิ่ง cancel เมื่อคืนนี้นะ ก็เลยเดี๋ยว คราวต่อไปเดี๋ยวค่อยมาให้นะฮะตอนนี้ก็ไม่ยอมกินของเรา อยู่ดี cancel เฉยเลยอ่ะพี่ต้อง
ทำไมอ่ะกลัวเหรอ
คุยอย่างดีเลย
กลัวโควิดเหรอ
เขากลัวอะไรไม่รู้อยู่ดี cancel เฉยเลยอ่ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศนะทุกคนที่ทำงานก็ต้องเอาข้าวปลามากินกันที่ ที่ที่ออฟฟิศนะครับ อ่า ตอนนี้
ลูกค้ามา
ครับสวัสดีครับลูกค้า
ปลาอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่ไงล่ะครับเพื่อนๆนี่นี่
เอาโลนึง
ฮะ
ได้เมื่อไหร่
โลนึง
เออ
เอ่อเนี่ยกำลังแจ้งลูกค้าอยู่ถ้า
โลนึงสิบตัวยี่สิบตัวป่ะ
จังหวะโบ๊ะบะมาก
โลนึง โลนึงถ้ายังไม่ทอดร้อยยี่สิบทอดแล้วร้อยแปดสิบ
จังหวะโบ๊ะบะมาก กำลังไลฟ์สดลูกค้าเดินมาชมพอดี
ทอดพร้อมทานร้อยแปดสิบ
เหมือนจ้างมา
ไม่ต้องทอดเดี๋ยวทอดเอง
ไม่ไม่ต้องทอดร้อยยี่สิบ
เออโอเคโลนึง
โอเค ครับผมเห็นไหม
จ้างมาปะเนี่ยไลฟ์สดอยู่
พูดปุ๊บลูกค้ามาพอดีเลย
จ้างมาใช่ไหม
พูดปุ๊บลูกค้ามาพอดีเลย
ไหนอ่ะ
โอเคจัดไปหนึ่งโล
โอ้โหเหมือนจ้างมาเลยแบบว่าโบ๊ะบะอะ
นะฮะ ก็พูดปุ๊บลูกค้าก็มาพอดี ลูกค้าผมก็ไปหาที่ไหนไกลแล้วครับหาแถวนี้นะครับ โอเค ก็มาทักมาทายกันเนาะช่วงนี้ เหงาเหงาไม่มีอะไรทำก็มาปลูกต้นไม้ นี่มาว่าถึงเรื่องต้นไม้ดีกว่า อันนี้เป็นต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ที่ออฟฟิศนะครับ
เยี่ยม
ดูใบซะก่อน นี่ นี่ปลูกมาตั้งต้นเล็กๆเลยนะต้นเล็กๆนะ แล้วก็ปลูกไว้ เนี่ยเรียงรายมีหลายสายพันธุ์บรรยากาศก็ดี เราเน้นต้นไม้ฮะ มาอยู่บ้านแล้วก็มีต้นไม้ อยู่ที่แล้วก็มีต้นไม้ นี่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  เดี๋ยวให้ดูอีก นี่นี่ นี่อีกนี่อีกนี่นี่นี่ปลูกไว้นี่นี่ นะฮะ อ๋อ นี่ นี่ แต่ประเด็นก็คือผมปลูกแต่ผมไม่รู้จักชื่อนะฮะ เพื่อนๆใครรู้จักชื่อต้นไม้ต้นนี้ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ว่ามันชื่อต้นอะไร ดูใกล้ๆก่อน ดูใกล้ๆก่อนมันคือต้นอะไร แต่คง ไม่ด่างไม่ด่าง เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเอาไอเนี่ย ไฮเตอร์มาลาดเผื่อจะด่างมีราคาเขาบ้าง แล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่ง นี่นะฮะที่ปลูกเป็นไม้คู่บารมีของผมนะฮะ อันนี้ รู้สึกจะเป็นบอนอะไรครับ
บอนชอนบอนชอนบอนชอน
บอนพญา บอนชอน
เออ
บอนชอนเหรอ
เออ
มีพอดี เลขาบอก ผมให้เลขาจดชื่อผมจำไม่ได้
ต้นบอนชอน
ต้นบอนชอนนะฮะ
เออ
ต้นนี้
มาจากเกาหลี
อันนี้มาจากโคเรียนะฮะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเควันนี้มาจากโคเรีย ตอนนี้
ใบเขียวเขียว
ใบเขียวเขียว น่าจะไม่รอดไม่รอด เดี๋ยวอันนี้มันอยู่ดีมันก็แดงขึ้นมาผมไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเอ่อแสงแดดไม่เพียงพอนะฮะ เดี๋ยวก็จะพาเขาไปอยู่ให้รับแสงแดดเพื่อให้เกิดกระบวนการ สังเคราะห์แสงบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าจะมาอยู่ในที่ร่มอย่างเดียวเดียว มันก็จะไม่ดีเท่าไหร่ อันนี้คือเขาอยู่ตั้งแต่แรกเลย ก็เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เดี๋ยวต่อไปก็จะพาเขาไป อันนี้ถ้าบอกชื่อผิดบอกด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อนี้หรือเปล่านะครับ แล้วประเด็นก็คือน้ำก็ไม่ค่อยใส่นะฮะ น้ำก็ไม่ให้ ก็ยังไม่ตายเนาะ เออ ก็ทนดีเหมือนกัน ก็ฝากความคิดถึงเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ช่วงนี้เราก็อยู่ห่างๆห่วงๆเนาะ แล้วเดี๋ยวสถานการณ์ปกติก็ เชิญเพื่อนๆไปเที่ยวที่สุศรีฟาร์ม ของเรา ตอนนี้จะทำมุมกาแฟ ที่เป็นมาตรฐานเพื่อเพื่อนๆ
ห้องน้ำห้องน้ำเสร็จยังคะ
ฮะ
ห้องน้ำเสร็จยังคะ
อ๋อมีคนฝากถามห้องน้ำเสร็จยังคะ ยังฮะยัง แล้วก็ผมสัญญาว่าห้องน้ำจะต้องเสร็จให้ได้นะฮะ หลังจากที่รอมาประมาณ ยี่สิบ ปี
ตั้งแต่พี่คิมยังไม่เกษียณใช่หรือเปล่า
จะพยายามทำให้ได้ทำให้ได้ ตอนนี้เตรียมมาหมดแล้ว พื้นที่อุปกรณ์ เสานี่ซื้อมา สิบเอ็ด ต้นแล้วฮะ ซื้อมากองไว้ แต่แบบมันยังไม่ไม่มันยังหาแบบที่แบบถูกใจไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวก็พยายาม ทำให้สำเร็จให้ได้ โอเค อ่ะ นี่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 แนะนำเพื่อนๆนะครับเหงาช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ก็ปลูกต้นไม้ไว้เพื่อเป็นความร่มรื่น แล้วก็ให้ออกซิเจนของเราอะไรเราด้วย ฟอกอากาศนะฮะ ตรงนี้เป็นไม้นิยมคือไม้ฟอกอากาศ มันฟอกตรงไหนผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่เห็นก็ปลูกกันผมก็เอาบ้างฮะ กระแสดีต้องตาม ไม่ขายนะ ไม่ขาย บอกเลยไม่ขาย ทำไมไม่มี เดี๋ยวถ้ามีขายเหมือนเดิม แต่ปลานิลขายแน่นอนนะครับปลานิลแดดเดียว มีทั้ง แหมของไม่ได้เอามาซะด้วย จะมารีวิวให้เพื่อนดูเดี๋ยวหลังจะมารีวิวปลานิลให้ให้ชิมให้ให้ดูกันนะฮะ